ทุกปีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวนมากกลายเป็นแหล่งกำเนิดหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 จากการเผาเศษซากพืช สิ่งนี้ไม่เพียงกระทบต่อสุขภาพของเรา แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การเผาอาจดูเป็นทางออกที่ง่ายและรวดเร็ว แต่คุณรู้หรือไม่ มันกำลังทำลายดิน อากาศ และสุขภาพของเราเอง สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านมาร่วมกันเปลี่ยนแปลง ลดการเผา หันมาใช้แนวทางที่ยั่งยืน ด้วยโมเดล 3R โมเดล 3R 1. Re-Habit เปลี่ยนพฤติกรรมหยุดเผา ใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีแทน 2. Replace with High Value Crop ปลูกพืชเศรษฐกิจที่ทำกำไรสูง เช่น อะโวคาโด หรือแมคคาเดเมีย 3. Replace with Alternate Crop ปลูกพืชทางเลือกที่ต้องการการเผาที่น้อยกว่า เช่น ถั่วและข้าวโพด เศษซากพืชเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเผาเสมอไป มันสามารถแปรรูปเป็นปุ๋ยชีวภาพ อัดฟางเพื่อเป็นอาหารสัตว์ หรือนำไปใช้เป็นพลังงานชีวมวล เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร กิจกรรมนี้เน้นการสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบของการเผา ทั้งมลพิษทางอากาศ หมอกควัน การเสื่อมคุณภาพของดิน และผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน นอกจากนี้ยังมีการแนะนำแนวทางจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยไม่ต้องเผา เช่น การไถกลบตอซัง การหมักปุ๋ยอินทรีย์ และการอัดฟางเป็นอาหารสัตว์ การนำ 3R โมเดลมาปรับใช้ จะช่วยเกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างรายได้ที่มั่นคงในระยะยาว พร้อมช่วยลดมลพิษ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไป